สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ส่วนคลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูอีกหนึ่งวัน ในคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องที่ manchester united บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลเละเทะ7-0 ถึงแอนฟิลด์และเป็นการแพ้เยอะที่สุดในรอบ 115 ปีของสโมสร manchester united ด้วยครับที่เจอกับลิเวอร์พูลเราก็จะมาถอดบทสัมภาษณ์ของทั้งผู้จัดการทีมนักเตะแล้วก็อดีตนักเตะของ manchester united นะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างที่แมนยูแพ้เละเทะขนาดนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับผมเพื่อที่คนอื่นๆ จะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ มาที่คนแรกกันเลยครับ คนแรกเราไปดูของแกรี่เนวิลก่อนแกรี่เนวิลได้บ่นบรูโน่เฟอร์นันเดสแบบเละมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าภาษากายของบรูโน่ในวันนี้มันดูแย่มาก ผมเหลืออดกับเขาแล้ว เขาเอาแต่โวยวายใส่เพื่อนร่วมทีม แล้วอย่างตอนที่ทีมกำลังจะเปลี่ยนแอนโทนีอิลังกาลงมา เขายืนอยู่ในสนามแล้วก็ทำท่าเหมือนว่าทำไมไม่เป็นกูที่ถูกเปลี่ยนออกวะ ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่กัปตันของ manchester united ควรทำเลย เขาโดนปะทะเข้าที่อกแต่เขาใช้มือจับที่หน้า มันเป็นอะไรที่น่าอับอายขายขี้หน้ามากเลย นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลที่เฉ่งบรูโน่เฟอร์นันเดสแบบเละเทะเลยนะครับผมคนต่อมาเราไปดูฝั่งรอยคีนกันบ้างครับรอยคีนเนี่ยก็จะยาวหน่อยนะครับรอยคีนได้เกริ่นขึ้นก่อนเลยว่า ถ้าคุณแพ้7-0คุณจะต้องรีบไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านซะ ไม่ใช่เพียงแค่ไม่กี่วัน แต่มันก็จะใช้เวลาเป็นเดือนเลย เพราะว่าความอับอายเนี่ยมันมากซะเหลือเกินสำหรับนักเตะในทีมชุดนี้ ผมต้องขอขอบคุณพระเจ้ามากที่ผมไม่เคยอยู่ในทีมที่แพ้เละเทะมากขนาดนี้ ตอนที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูโน่เฟอร์นันเดสเขาเป็นเด็กที่เก่งนะเขาเป็นกัปตันทีมที่ดี แต่ภาษากายของเขาเวลาเขาชูไม้ชูมือ ไม่ลงไปช่วยเกมรับ ผมคิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาก็คงจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่นักที่เขาทำตัวแบบนี้ และในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะไม่แฮปปี้มากนักที่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ มาที่ดาวิดเดเกอากันบ้าง ดาวิดเดเกอาเขาเพิ่งได้รับรางวัลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้รับการยกย่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจนักหรอกว่าสัปดาห์นี้ยังจะมีคนยกย่องเขาอีกหรือเปล่า เพราะว่าเขาโดนยิงไปตั้ง 7 ประตู ผมเห็นนักเตะของเรา 1-2 คนออกมาหลังจากพักครึ่ง แล้วก็มาพูดคุยหัวเราะกับสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลผมไม่อยากเห็นภาพน่าเกลียดแบบนั้นอีกต่อไป ผมไม่ได้คิดนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาสู่จุดที่ดีที่สุดตอนนี้ พวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ดีก็จริงในช่วงเวลาผ่านมา แต่พวกเขาให้โอกาสคู่แข่ง ให้โอกาสคู่ต่อสู้แบบง่ายๆในแต่ละเกม ทั้งเกมกับเลสเตอร์และก็เวสต์แฮม แต่ทีมเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ แต่ว่ากับลิเวอร์พูลมันไม่เหมือนกัน เขาจะปล่อยให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสแบบนี้ไม่ได้ ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยแล้วก็ลงโทษพวกเขา นั่นคือเหตุผลว่าพวกเขาควรได้รับคำชมลิเวอร์พูลควรได้รับคำชมเป็นอย่างมาก พวกเขามีความเฉียบคม มีความโหดเหี้ยม และพวกเขาลุยต่อใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่หยุด พวกเขาต้องการประตูเพิ่มตลอดเวลา และนักเตะประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้สโมสรต้องผิดหวัง เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาที่แอนฟิลด์ตรรกะหรือว่าเหตุผลอะไรต่างๆ มันจะต้องถูกโยนทิ้งไป ถึงคุณจะฟอร์มดีหรือคุณจะฟอร์มไม่ดี แต่ที่แห่งนี้มันคือสถานที่ที่ยากที่จะมาเยือน แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แสดงให้เห็นเลย ถึงศักยภาพแล้วก็ศักดิ์ศรีที่เขามี และก็ความภาคภูมิใจต่อสโมสร ความภาคภูมิใจที่จะต่อสู้ พวกเขาไม่มีเลย นักเตะประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาทำให้สโมสรต้องผิดหวัง ในฐานะนักเตะคุณต้องไปซ่อนตัวแล้วก็หลบ มันน่าอาย มันน่าอายจริงๆสำหรับนักเตะกลุ่มพวกนั้นสำหรับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของรอยคีนที่สับเละกว่าแกรี่เนวิลอีกนะครับผม เอาล่ะ หลังจากเราฟังอดีตนักเตะพูดไปแล้วเราไปดูนักเตะชุดปัจจุบันกันบ้างครับ มันมีไม่กี่คนครับที่เขาออกมาพูดในนัดนี้ คนแรกเอาเราไปดูบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เขาบอกว่าเขารู้สึกหงุดหงิด มันน่าผิดหวัง มันน่าเศร้า เพราะมันเป็นผลการแข่งขันที่ย่ำแย่มาก เรามาที่นี่ด้วยทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเกม ในครึ่งแรกพวกเราทำได้ดีมากๆ เรามีโอกาสมากมาย เราคุมทุกอย่างได้ในครึ่งแรก พวกเขาไม่มีโอกาสทำอะไรเรามากนัก ในครึ่งหลังเราพยายามที่ทำเกมรุกเพื่อทำประตูแต่เราก็ขาดความสมดุล เราเปิดพื้นที่ว่างให้คู่ต่อสู้มากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเล่นกับทีมอย่างลิเวอร์พูลเราจะต้องพยายามที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาด เราจะต้องหลีกเลี่ยงมันไปให้ได้ แต่ก็ยังว่าก่อนหน้านี้เราเคยเจอกับความผิดหวังแบบนี้มาแล้ว เราต้องกลับมาให้เร็วที่สุด นี่คือความหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราล้มได้แต่เราจะต้องลุกขึ้นมาให้ได้เช่นกัน เรามีเกมการแข่งขันอีกมากมายที่จะพุ่งเข้ามาหาเรา เราจะต้องเตรียมพร้อมกับเกมต่อๆไป นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ต่อมาเป็นของลุคชอกันบ้างครับ ลุคชอบอกว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ผมคิดว่าเราไม่ได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่เราเคยทำได้เลย ผมรู้สึกอายมาก อายแฟนๆ และทุกคนที่ดูเกมนี้ ผมทำได้เพียงแค่คำว่าขอโทษ มันไม่ง่ายเลยกับการต้องย้อนกลับมาดูเกมนี้ แต่อีริค เทนฮากเขาก็จะให้เราทำ เขาจะให้เราดูเกมย้อนหลัง และอธิบายให้เราเห็นว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรจากความอับอายในเกมนัดนี้ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์สั้นๆของลุคชอครับ เขาบอกว่าเขารู้สึก ผิดหวังแล้วเขาก็ไม่รู้จะอธิบายคำนี้ออกมายังไงครับ เขาอายแฟนๆ เขาอายทุกคน แต่ยังไงอีริค เทนฮากเขาก็จะต้องให้นักเตะทุกคนมาดูเทปย้อนหลังในเกมนี้อยู่แล้วครับว่าการที่แพ้ 7-0 เนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างในเกมนี้ครับผม ต่อมาเป็นของดาวิดเดเกอากันบ้างครับ เดเกอานี่เป็นคนอีกคนหนึ่งที่น่าจะผิดหวังมากๆในเกมนี้เพราะเขาเป็นคนที่โดนยิงไปถึง 7 ประตูครับ เดเกอาเขาบอกว่า ผมไม่รู้จะพูดคำเหล่านี้ออกมาได้ไหมมันเป็นเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เกมนี้มันคือหายนะมากๆสำหรับเราผลการแข่งขันแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ในปีนี้ใช่แล้วเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำเราจะต้องทำตามหน้าที่ในเกมของเรามีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบต่อทีมของเราแต่เราก็ยังมีโอกาสอีกเยอะที่จะแก้ตัวและมีอีกหลายเกมที่เรากำลังจะมาถึงเราซึ่งเราจะต้องลืมเกมนี้ซะและเราไปโฟกัสกับเกมที่กำลังจะมาถึงโฟกัสกับเกมเหล่านั้นดีกว่านี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของดาวิดเดเกอาครับต่อมาเป็นการสัมภาษณ์ของบอสใหญ่เอริค เทนฮากของเรานะครับในห้องแถลงข่าวเทนฮากบอกว่าในนัดนี้นักเตะของเราโชว์ความไม่เป็นมืออาชีพอย่างมากและมันต่างจากเกมที่เราแพ้เบรนท์ฟอร์ดที่เราโดนนำก่อน 4-0 ในช่วงครึ่งหลังเพราะว่าเกมนั้นเราเริ่มต้นได้ไม่ดีเลยแต่ว่าวันนี้มันต่างออกไปวันนี้ในช่วงครึ่งแรกเราทำได้ดีมากเราเป็นทีมที่ดีกว่าเราผิดพลาดเพียงแค่1ครั้งกับการยืนตำแหน่งและการเสียประตูนั้นผมแปลกใจมากหลังจากที่พักครึ่งมาเพียงแค่ไม่นานไม่กี่นาทีเราก็เสียทั้ง2ประตูไปแล้วเราไม่ได้มีแม้กระทั่งการร่วมใจกันต่อสู้ผมไม่เห็นลูกทีมของผมทำแบบนั้นเลยมันเหมือนว่าเกมนี้ไม่ใช่เราลงไปเล่นหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามเอริค เทนฮากว่าได้คุยอะไรกับลูกทีมหรือยังเทนฮากก็ได้ตอบว่ายังผมยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับนักเตะเลยแต่เราจะต้องคุยกันในเรื่องนี้ผมได้ให้ความเห็นเบื้องต้นแล้วว่าควรจะทำยังไงเราจะคุยกันในวันพรุ่งนี้ผมรู้ว่าทีมนี้จะต้องกลับมาอีกครั้งให้ได้ต่อมานักข่าวก็ได้ถามเทนฮากว่าช่วงระหว่างเกมเทนฮากได้ทำอะไรบ้างในสนามเขาก็บอกว่า ผมได้พยายามวิเคราะห์ว่าลูกทีมของผมเล่นอย่างไรในวันนี้พวกเขาจะพยายามเข้าสู่เกมได้อย่างไรพวกเขาจะเล่นกันอย่างไรพวกเขาเล่นร่วมกันได้มากแค่ไหนพวกเขาจัดการกับความผิดพลาดได้ดีแค่ไหนแล้วก็ดูภาษากายของพวกเขาเราไม่มีการรับมือลิเวอร์พูลเลยเราไม่ได้พยายามเล่นตามแผนที่เราวางกันไว้เลยและหลายอย่างทำให้ผมโกรธมากและการที่เราเสียประตูง่ายคือหนึ่งในเรื่องนั้นที่ผมโกรธมากๆคำถามต่อมาของนักข่าวก็ถามเอริค เทนฮากว่าในช่วงชีวิตผู้จัดการทีมของเทนฮากเทนฮากเคยเจออะไรแบบนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าผมเคยมีช่วงเวลาที่แย่แต่ว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกถ้าคุณรับมือกับมันได้ทั้งในฐานะผู้จัดการทีมและในฐานะผู้เล่นคุณจะเรียนรู้จากมันได้และมันจะทำให้ทัศนคติของคุณดีขึ้นมากๆก่อนหน้านี้เรายังคงทำในสิ่งที่เราทำได้ทำให้ตามแผนเพราะเราฝึกซ้อมมันบ่อยๆ เราฝึกซ้อมมันอยู่เสมอแต่เราก็มีผลการแข่งขันที่ดีในหลายๆเดือนที่ผ่านมามันเป็นผลการแข่งขันที่ดีมากๆอย่างไรก็ตามนี่คือฟอร์มการเล่นที่แย่จริงๆในวันนี้ผมหมายถึงในครึ่งหลังเพราะว่าในครึ่งแรกผมคิดว่าเราทำได้ดีมากๆเราตัดสินใจหลายอย่างผิดพลาดด้วยในครึ่งหลังสำหรับผมนั้นนั่นคือความไม่เป็นมืออาชีพนั่นทำให้ผมผิดหวังและโกรธมากเราทำให้แฟนบอลของเราผิดหวังในฐานะการเล่นเป็นทีมคุณไม่สามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นได้ คุณต้องผนึกกำลังกันและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ลุกขึ้นสู้อยู่เคียงข้างกัน แล้วเราต้องเล่นเกมรับ เราไม่ได้ทำมันเลย ในวันนี้เราไม่ได้เล่นเกมรับเลย ซึ่งสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาอย่างมาก ทีมของเรามีพัฒนาการจากเดิมมามาก แต่คุณจะเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราไม่รักษามาตรฐาน ผมบอกทุกคนได้เลยว่าในห้องแต่งตัวของเรา นี่คือสิ่งที่เรารับไม่ได้ในการไม่รักษามาตรฐาน แต่มันก็เป็นแค่เกมนัดเดียว เราจะกลับมาให้ได้ ทีมชุดนี้แข็งแกร่งพอ เราจะ reset ทุกอย่าง เราจะกลับมาอีกครั้งสำหรับแฟนบอลมันหนักจริงๆ และผมต้องขอบคุณพวกเขา ผมไม่ได้ว่าพวกเขาบางคนที่ออกจากสนามก่อน หมายถึงมันจะมีแฟนบอลที่ออกจากสนามก่อนนะครับ เพราะมันเป็นฟอร์มการเล่นที่แย่จริงๆ ผมรู้สึกอับอายต่อแฟนบอลทุกคน นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากเขาก็จะได้เคลียร์ทุกอย่างครับคำสัมภาษณ์ของเทนฮากคือเคลียร์ทุกอย่างแล้ว ก็คือยอมรับว่าวางแผนผิด นักเตะเล่นไม่เข้าแผน นักเตะทิ้งเกมทุกอย่างก็คือยอมรับผิดแล้วก็แฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เสียใจได้ แต่ว่าอย่าให้นานครับ เราจะต้อง move on กันต่อไป เราจะต้องมองไปที่เกมต่อไปที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสครับ นัดนี้มันก็แค่เกมเกมหนึ่งที่แพ้ก็ได้ 3 ชนะก็ได้ 3 แต้ม มีการห่างแค่ 3 แต้ม ถึงจะโดนยิงไป 7 ลูกก็เถอะนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ